ครับนะเรามาเรียนรู้เรื่องคำว่าฉนวนและตัวนำนะฉนวนไฟฟ้าหรือตัวนำไฟฟ้าคืออะไรนะฉนวนไฟฟ้าหรือตัวนำไฟฟ้าคืออะไรนะครับ มีใครตอบได้ไหมครับ ตอบไม่ยากขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ตะปูนะตะปูตัวนี้เป็นฉนวนหรือตัวนำครับ
ตัวนำ
ตัวนำนะครับ ไฟฟ้าสามารถไหลผ่านตะปูนะครับ ถ้าเกิดว่าเด็กเล็ก ๆ หรือพวกคุณเล็ก ๆ นะครับ เอาไปแย่ปลั๊กไฟหรือจิ้มปลั๊กไฟก็อาจจะเสียชีวิตได้ นะครับดังนั้นระวังอันนี้เป็นตัวนำ อีกหน่อยนึงครับ อันนี้เป็นฉนวนหรือตัวนำครับ ฉนวนไฟฟ้าไม่สามารถไหลผ่านได้ขอโทษนะครับ ไม่ได้หยาบคายนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดรองเท้ามันเปียกขึ้นมา มันกลายจากตัวนำเป็นฉนวนหรือฉนวนเป็นตัวนำครับ มันจะเปลี่ยนจากฉนวนเป็นตัวนำทันที ฉะนั้นช่วงที่ไฟฟ้า ช่วงที่ฝนตกนะครับ เราควร ไป ซ่อมไฟฟ้าไปเสียบปลั๊กไปปิดสวิตช์ไหมครับ
ไม่ควร
ไม่ควรแม้กระทั่งในพื้นห้องน้ำหรือพื้นบ้านที่เป็นพื้นปูนนะครับ แล้วเท้าเราเปียกนะครับ น่าจะมีคนมีประสบการณ์ตัวนี้ ใครมีประสบการณ์ตรงนี้ยกมือขึ้นนะครับ เคยโดนไหมฮะเสียบปลั๊กปิดสวิตช์ตอนเท้าเราเปียกนะครับทีนี้ระวังนะครับไฟฟ้าเราไม่สามารถเห็นตัวตนได้นะครับ ไม้แห้งตัวนี้เป็นฉนวนหรือตัวนำครับ โอเคนะครับ ขอบ